อำเภอกุสุมาลย์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ สจพอ โดยบูรณาการทุกภาคส่วนช่วยเหลือครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ที พี แมป ทั้ง ห้า มิติ มิติด้านสุขภาพ มิติด้านความเป็นอยู่ มิติด้านการศึกษา มิติด้านรายได้ และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ เพื่อให้ครัวเรือนอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอกุสุมาลย์มีครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ที พี แมป จำนวน แปด ครัวเรือน คือ มิติด้านสุขภาพจำนวน สอง ครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่จำนวน สอง ครัวเรือน มิติด้านการศึกษาจำนวน สาม ครัวเรือน มิติด้านรายได้จำนวน สอง ครัวเรือน มีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สร้างการรับรู้ประชุมคณะกรรมการบริหาร สจพอ เพื่อชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน สอง วิเคราะห์สภาพปัญหาและกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหา โดยใช้ปฏิบัติการสี่ทอ ได้แก่ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก สาม จำแนกประเภทครัวเรือนเป็น สอง ประเภท คือประเภทพัฒนาได้และสงเคราะห์เพื่อให้การช่วยเหลือ สี่ บูรณาการแนวทางการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายโดยชี้เป้าให้หน่วยงานตามบทบาทหน้าที่รับผิดชอบ ห้า ดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก้จน โดยดำเนินการแก้ไขปัญหาเป็นรายครัวเรือนแบบพุ่งเป้า หก บันทึกข้อมูลการให้ความช่วยเหลือในระบบ ที พี แมป Logbook ทุกครัวเรือนให้เป็นปัจจุบัน เจ็ด รายงานผลการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนเป้าหมายให้จังหวัดทราบ แปด ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานเพื่อสร้างการรับรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ การดำเนินงาน หนึ่ง มิติสุขภาพจำนวน สอง ครัวเรือน สภาพปัญหาครัวเรือนกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยและได้มาตรฐาน ได้รับการให้ความช่วยเหลือและพัฒนาให้ผ่านเกณฑ์ร้อยละร้อย โดยกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจการกินอาหารถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยและได้มาตรฐานอาหารปรุงสุก อาหารมีฉลากอย ส่งเสริมการบริโภคอาหารสุขภาพดีไม่เค็มไม่หวาน และส่งเสริมการออกกำลังกายให้สุขภาพดี จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกุสุมาลย์ รพสต อสม และทีมพี่เลี้ยงในพื้นที่ สอง มิติความเป็นอยู่จำนวน สอง ครัวเรือน สภาพปัญหาครัวเรือนไม่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย และบ้านมีสภาพไม่คงทนถาวร ได้รับการให้ความช่วยเหลือและพัฒนาให้ผ่านเกณฑ์ร้อยละร้อย โดยกิจกรรมสร้างบ้านซ่อมบ้าน โดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนครจำนวน สี่หมื่น บาท และงบประมาณในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทีมพี่เลี้ยง และประชาชนในพื้นที่ ร่วมสร้างบ้านและซ่อมบ้าน สาม มิติการศึกษา สาม ครัวเรือน สภาพปัญหาเด็กอายุ หกถึงสิบสี่ ปี ไม่ได้รับการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปี ได้รับการให้ความช่วยเหลือและพัฒนาให้ผ่านเกณฑ์ร้อยละร้อย โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการโรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และทีมพี่เลี้ยงในพื้นที่ ส่งเสริมสนับสนุนเด็กให้เข้าสู่ระบบการศึกษาภาคบังคับเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันอยู่ระดับชั้นประถมศึกษา สี่ มิติรายได้จำนวน สอง ครัวเรือน สภาพปัญหารายได้เฉลี่ยของครัวเรือนต่อปี รายได้น้อยกว่า สี่หมื่น บาทต่อคนต่อปี ได้รับการให้ความช่วยเหลือและพัฒนาให้ผ่านเกณฑ์ร้อยละร้อย โดยส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภค เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมอาชีพช่างเชื่อม และส่งเสริมอาชีพทำแหนมหมู เพื่อนำไปประกอบอาชีพมีรายได้ และดำเนินชีวิตในหมู่บ้านอย่างยั่งยืน และมีความสุข จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุสุมาลย์ สำนักงานเกษตรอำเภอกุสุมาลย์ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ทั้งนี้ ความสำเร็จการขจัดความยากจนอำเภอกุสุมาลย์ทำให้ครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ที พี แมป อยู่รอดพอเพียงและยั่งยืน สามารถอยู่ร่วมในสังคมอย่างมีความสุข